สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำบัวลอยแก้วฟักทองมะพร้าวอ่อน ตัวบัวลอยก็จะมีความนุ่มหนึบไม่เหนียวเคี้ยวง่าย เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน หอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป 600ml ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำฟักทองที่เราปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จำนวน 150 กรัมนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นต้มต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ฟักทองของเราเปื่อยดีค่ะ สำหรับฟักทองของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะตักทั้งน้ำและเนื้อ เพื่อที่จะนำไปผสมกับแป้งค่ะ น้ำที่ใช้ต้องเป็นน้ำที่เดือดจัดแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีผสมแป้งนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันสำปะหลัง 250 กรัม ลงไปในอ่างผสม ทำหลุมตรงกลางไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำแล้วก็เนื้อใส่ลงไป เน้นย้ำนะคะ น้ำที่ใช้ต้องเป็นน้ำที่เดือดจัดค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะร้อนมากนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายคนก่อนค่ะ ก็จะทยอยใส่ลงไปแล้วก็คนดูนะคะ ค่ะสำหรับแป้งมันสำปะหลัง 250 กรัมนะคะ เราก็จะทยอยใส่ทั้งน้ำและเนื้อฟักทองที่เดือดจัดลงไปประมาณ 6 กระบวยนะคะ ก็ตวงดูแล้วก็ได้ประมาณ 200 ml ค่ะ พอแป้งของเราพอที่จะจับได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนโดยการใช้มือนวดค่ะ พอเรานวดแป้งมาเรื่อยๆค่ะ รู้สึกว่าแป้งเหลวเกินไปนะคะ เราก็สามารถใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปเพิ่มได้ค่ะ ทยอยใส่ลงไปนะคะ สลับกับการนวดดูค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มและสามารถที่จะนำมาปั้นเป็นก้อนได้นะคะ แป้งของเราก็นวดได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมันสำปะหลังมาโรยที่เขียงนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดเขียง แบ่งแป้งมาก้อนเล็กๆค่ะ จากนั้นนำมาคลึงเป็นเส้นยาวๆนะคะ ทำเส้นที่ไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไป ได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ทำชิ้นที่ไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไป พอเราตัดชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมันสำปะหลังมาโรยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดกันค่ะ ค่ะ พอเราตัดแป้งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่จะนำไปต้มนะคะ เราจะทำการร่อนแป้งส่วนเกินออกก่อนนะคะ ตัวไหนที่ติดกันเราก็จับแยกออกจากกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นำแป้งมาใส่กระชอนแล้วก็ร่อนแป้งส่วนเกินออกแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีต้มบัวลอยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำสะอาดลงไป ต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะใส่แป้งบัวลอยลงไปต้มนะคะ จากนั้นเราก็จะคนหม้อสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งติดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟแรงเพื่อให้บัวลอยของเราสุกดีนะคะ หลังจากที่เราต้มต่อมาเรื่อยๆประมาณ1นาทีนะคะ ตัวบัวลอยของเราก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าสุกแล้วค่ะ แต่เรายังจะไม่ตักขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อประมาณ 3-4 นาทีด้วยไฟแรงเพื่อให้บัวลอยของเราสุกดีทั้งด้านในและก็ด้านนอกค่ะ บัวลอยของเราก็ต้มครบเวลา 3-4 นาทีแล้วนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะนำกระชอนมาตักออก นำไปพักไว้ในน้ำเย็น อุณหภูมิห้องปกติเพื่อหยุดความสุกและจะทำให้บัวลอยของเราไม่เละไม่ติดกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ ตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไป 600 ml ตามด้วยหางกะทิ 600 ml เกลือป่น 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 200 กรัม ใบเตยมัด 3 ใบ ต่อไปเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้กะทิของเรามีไอร้อนขึ้นมานะคะ พอกะทิของเราเริ่มมีไอร้อนขึ้นมานะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน 250 กรัมลงไป คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ เราก็จะใส่ตัวบัวลอยที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยลงไปรวมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่ออีกสักประมาณ 3-5 นาทีด้วยไฟอ่อน เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอเราเคี่ยวต่อมาเรื่อยๆประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำบัวลอยแก้วฟักทองมะพร้าวอ่อน ตัวบัวลอยก็จะมีความนุ่มหนึบไม่เหนียวเคี้ยวง่าย เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน หอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ